ชมครับ เมื่อวานนี้เกิดเรื่องช็อกอยู่เหมือนกัน ข่าวมาจากอำนาจเจริญ นั่นก็คือ มีกรณีที่ตำรวจปลาค้าวเมืองอำนาจเจริญ รับแจ้งพบศพผู้เสียชีวิตในบ้านพักหลังหนึ่งที่ตำบลสร้างนกทาอำเภอเมืองอำนาจเจริญ ประสานแพทย์เวรโรงพยาบาลกับมูลนิธิ เข้าไปตรวจสอบ พบร่างของคุณมงคลอายุห้าสิบเจ็ดปี ใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขาสั้นนอนคว่ำหน้าที่ปลายเตียงนอน ในบ้านพักทรัพย์สินยังอยู่ครบ ไม่พบร่องรอยการต่อสู้ คาดการว่าน่าจะเสียชีวิตจากโรคประจำตัวแล้ววูบหมดสติก่อนจะล้มลง ที่ช็อกก็เพราะว่า เป็นคุณพ่อของยูทูบเบอร์และนักแสดงสาวเก๋ไก๋สไลเดอร์ และที่สำคัญ เป็นเพราะไปรษณีย์มาส่งของโทรศัพท์แล้วไม่มีคนรับ วันรุ่งขึ้นมาอีกทีหนึ่ง กลิ่นโชยคลุ้งออกมาก็เลยตามเพื่อนบ้านมาดูก่อนจะพบว่าเป็นคุณพ่อของน้องเก๋ไก๋ ยูทูบเบอร์ดังเสียชีวิตอยู่ในบ้าน เจ้าหน้าที่สอบถามพี่สาวของอดีตภรรยาผู้เสียชีวิตชื่อคุณคำหม่อนบอกว่าไปรษณีย์ที่มาส่งของเนี่ย
มาส่งของที่บ้านโทรหาผู้เสียชีวิตแต่ไม่มีคนรับตั้งแต่เมื่อวาน
ก็คือเมื่อวันศุกร์
ค่ะ
แล้ว
เมื่อวานนี้ก็เลยมาส่งของอีกรอบนึงอะค่ะผู้เสียชีวิตก็ไม่รับไปรษณีย์ได้กลิ่นเหม็นโชยออกมาจากในบ้านก็เรียกเพื่อนบ้านมาดูพอเพื่อนบ้านมาเห็นก็เรียกให้พี่สาวอดีตภรรยามาดูเห็นท่าไม่ดีก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบค่ะ
ซึ่งผู้เสียชีวิต เป็นคุณพ่อของคุณเก๋ไก๋ ซึ่งเก๋ไก๋ได้ทราบข่าวการเสียชีวิตของคุณพ่อแล้ว ทางญาติบอกว่าเตรียมตัวจะมารับร่างคุณพ่อไปประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลที่กรุงเทพ
ไปรษณีย์ค่ะไปรษณีย์เพิ่นมาเอิ้นเพิ่นมาส่งของเพราะว่าเพิ่นโทรสั่งของเพิ่นมาแล้วเมื่อวานนี่เพิ่นมาเอิ้นหาเอิ้นหาเพิ่นบ่ตอบรับโทรโทรเพิ่นก็บ่รับไปรษณีย์เลยกลับเมื่อก่อนที่เพิ่นแล้วมามาอีกมื้อนี้เพิ่นมาเอิ้นแล้วเพิ่นเพิ่นบ่มีการตอบรับก็เลยกลับไปเอิ้นพี่สาวมาเบิ่งมาส่องเบิ่งว่านั่น มันส่งกลิ่นเหม็นแล้ว
อืม
แมงวันก็หลายเพิ่นก็เลยกลับไปบอกแม่มาเบิ่งแม่เลยมาส่องอีกแม่ก็เลยโทรหาเจ้าหน้าที่เพิ่นเป็นโรคเกาต์แต่ว่าเพิ่นก็มีบาดมีแผลตามตามแขนตามขาเพิ่นก็เที่ยวล้างแผลอยู่อนามัยประจำ
ครับ ที่เป็นพี่สาวของแฟนเพิ่น
แม่น
ที่เป็นแม่ของเก๋ไก๋นั่นบ่ครับ
แม่นค่ะเก๋ไก๋กับพี่ชายเพิ่นสิสิมารับเอาพอลงไป แต่พิธีอยู่กรุงเทพ
เพื่อนบ้านก็บอกนะครับว่าน่าจะชีวิตจากโรคประจำตัว แม้คุณมงคลคุณพ่อของน้องเก๋ไก๋ณัฐธิชาหรือเก๋ไก๋สไลเดอร์เนี่ยจะอายุเพียงห้าสิบเจ็ดปีก็ตามที เพื่อนบ้านบอกนะครับตูชมว่าก่อนหน้าเมื่อที่สิบเอ็ดมิถุนายนเนี่ย
ก็ยังเห็นผู้เสียชีวิตขับขี่รถไปตัดหญ้าอยู่แถวนี้ผู้เสียชีวิตไม่ได้มีเรื่องราวกับใครอย่างแน่นอนปกติก็อยู่คนเดียว
เพื่อนบ้านคนนี้แหละที่ไปรษณีย์ตามมา
ค่ะเพราะว่าได้กลิ่นค่ะก็ไปแจ้งพี่สาวของอดีตภรรยานะคะ
ให้มาดู อ่ะแสดงความเสียใจด้วยจริงๆ เก๋ไก๋เมื่อวานนี้ โพสต์ไอจีเป็นอิโมจิรูปผู้ชายมีหนวดสื่อถึงคุณพ่อ และรูปหัวใจสีดำ ต่อมาก็โพสต์ภาพบทสัมภาษณ์ในหนังสือ และภาพถ่ายกับคุณพ่อ ข้อความตอนหนึ่งระบุว่า
เก๋กับพ่อ ส่วนเรื่องพ่อเก๋อันนี้บอกเลยของแร แรมาก เพราะทุกคนคงไม่เคยเห็นหน้าของพ่อเก๋ออกสื่อเลย ให้เห็นหน้าพ่อในหนังสือเล่มนี้แล้วกันนะคะ ฮ่าฮ่าฮ่า หล่อสุดๆไปเลยใช่ไหมคะ พ่อเก๋อายุมากกว่าแม่เก๋สามปี เก๋กับพี่มาร์คเป็นลูกของพ่อ ส่วนน้องนาโนคนละพ่อ ตอนเด็กๆเก๋อยู่กับญาติฝั่งพ่อกับอภอและอาคิวแก้วตอนเด็กเก๋จำอะไรไม่ค่อยได้ แต่จำได้ว่าพ่อหล่อ พ่อเก๋เป็นลูกครึ่งไทยจีน ส่วนเก๋เป็นลูกเสี้ยว โชคดีที่ได้ความขาวของพ่อมา เพราะคนไทยนิยมขาว
เก๋อยู่กับฝั่งพ่อไม่นาน ประมาณ หกถึงเจ็ด ขวบ แม่ก็เริ่มตั้งเนื้อตั้งตัวได้เปิดร้านขาย เดี๋ยว เอ่อก็เลยรับเก๋มาอยู่ด้วย พอเก๋เริ่มรู้เรื่อง ทำอะไรเริ่มเป็นก็เลยสมัครเป็นลูกมือแม่ช่วยเตรียมของเช่นผักต่างๆช่วยเก็บล้างจาน ตั้งแต่เปิดร้านขายของยันปิดร้าน แม่ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่เกือบสิบปีก็ต้องปิดร้านเซ้งร้านเพราะเศรษฐกิจไม่ดีจ้างลูกจ้างไม่ไหว เก๋เลยแลกมาได้แรงบันดาลใจจากการเห็นครอบครัวเหนื่อยมาด้วยส่วนหนึ่งค่ะ เธอระบุข้อความก็คือเล่าประวัติว่าจริงๆเธออยู่กับแม่เป็นหลักนั่นเอง แต่ก็เป็นการสูญเสียคุณพ่ออย่างไม่คาดคิด เจ้าตัวบอกว่าจะมาแจ้งกำหนดการอีกครั้งหนึ่ง แสดงความเสียใจด้วยจริงๆเกิดอาการวูบแล้วเสียชีวิตแล้วก็ไม่มีใครรู้อยู่ในบ้านพักคน
ค่ะ